สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูตะลิงปลิงหรือว่าลีหมิงของเรานะคะ ที่แช่อิ่มแล้ว เรานำมาตากด้วยตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ อันนี้เกือบจะได้ที่แล้วนะคะ ตู้นี้เกือบจะได้ที่แล้ว แล้วที่เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตากใหม่ก็คือตู้นี้ ตู้นี้ที่เพิ่งเอาออกมาตากใหม่เลยจากการแช่อิ่มนะคะ เราใช้ตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้นะคะทำให้สะอาดนะคะ ไม่มีเศษขยะไม่มีฝุ่นใด ๆ ทั้งสิ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู จะสะอาดแล้วก็หอมแดดนะคะ รสชาติอร่อยมากเลย นี่สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังรับออเดอร์สำหรับลูกค้าที่โอนสั่งจองมาเราก็จะทยอยส่งตามออเดอร์ที่โอนกันเข้ามานะคะ 1กิโล380 บาทส่งฟรีนะคะ ครึ่งกิโล 200 บาทส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ และก็มีเรทส่งสำหรับตัวแทนนะคะ ติดต่อมาได้เลย อันนี้คือที่เพิ่งแช่อิ่มเสร็จใหม่ๆ เอามาตากนะคะ ส่วนตู้ที่กำลังจะได้ที่ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในตู้ค่ะ มาดูกันเลยโอ้ยหอมมากเลย หอม หอมมากๆเลยค่ะ นี่ตะลิงปลิงนะคะ สดๆจากต้นปลอดภัยออร์แกนิกนะคะ 100%เลย เราก็นำมาทำความสะอาด เราตัดขั้วก่อนนะคะ รับซื้อจากชาวบ้านค่ะ ตัดขั้วแล้วก็ทำความสะอาด เอามาแช่อิ่มโดยการใช้น้ำตาลและก็เกลือเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แช่อิ่มประมาณ 2 คืนก็ได้ที่ และเราเอาออกมาตากด้วยตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้ สั่งจองกันเข้ามาได้เลยจ้า แอดมินรออยู่นะคะ